สวัสดีเพื่อนๆที่รักการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเตาเผาถ่าน 200 ลิตร ในราคาหลักไม่ถึงพันนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าเขาทำมันยังไงนะครับผมแต่เห็นว่าถังตัวนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับผมซื้อเขามาสำเร็จนะครับผมอาจจะมีขายอยู่บางพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะมีขายตามออนไลน์นะครับผมเดี๋ยวมาดูองค์ประกอบเขามีอะไรบ้างนะครับผม ผมเปิดให้ดูตัวนี้ผมใช้งานมาปีกว่าแล้วนะครับผม นี่คือตัวฝาที่เขาทำนะครับผม ตัวฝาตัวนี้ เขาจะเจาะรูตรงกลางนะครับผม เจาะรูเพื่อให้ควันออก เนี่ย ครับ เจาะรูประมาณเนี้ยนี่คือฝา มันจะมีตัวกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ก้นนะครับผมเขาจะเจาะรู เป็นรูอย่างนี้นะครับผมถ้าท่านใดที่พอมีอุปกรณ์หรือหาซื้อที่เขาทำสำเร็จไม่ได้ส่วนเหล็กตัวเนี้ยผมดามเองนะครับผมเพื่อป้องกันความแข็งแรงเนาะ เนี่ยเขาเจาะเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับผม เลยข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรข้างใน นี่ครับผมข้างในก็จะเป็นรูประมาณนี้แล้วเวลาที่เราเอาไม้ใส่เสร็จ เราก็ปิดฝานะครับผม ปิดฝาเวลาที่เรา จุดไฟนะครับผมเหมือนที่ผมทำคลิปให้ คลิปที่แล้วนะครับผม ใส่ถ่านใส่ฟืนเสร็จแล้วก็จุดจากข้างล่างนะครับปิดฝาให้แน่น แล้วรอแค่ควันดับแค่นั้นนะครับ ใช้ได้นะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับผม